สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Cosmic Anime นะครับ โอเคครับก็คือผมก็ขออภัยกับความล่าช้านะครับ เพราะว่าผมเรียนออนไลน์ครั้งนี้ค่อนข้างที่มีงานเยอะ และวันนี้ผมก็ขอมาพูดถึงข่าวของ karakai jouzu no takagi-san ภาค 3 ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นประเด็นเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นอนิเมะที่ผมชอบนะ และผมก็ได้หาข้อมูลจากเพจ Anime Corner นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างรับประกันได้เลยว่าจะเป็นจริงนะครับ เพราะ Anime Corner เนี่ยผมก็อ่านข่าวจากที่นี่ตลอด แล้วมาดูกันนะครับว่า Anime Corner เขาบอกอะไรพวกเรานะครับ จากที่เห็นนะครับเขาจะบอกว่า karakai jouzu no takagi-san ภาค 3 เนี่ยจะถูกปล่อยออกตอนที่ January 2022 ก็คือปีหน้าเดือนมกรานั่นเอง ซึ่งผมคิดว่านะครับดูจากรูปอะไรประมาณนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นฉากที่นิชิคาตะสารภาพรักกับทาคากิอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาดูที่มังงะกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จากที่ผมตัดฉากสุดท้ายมาเลยนะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์นะครับเขาก็บอกว่า I wrote it to hide my embarrassment นะครับ ก็คือแปลว่า ฉันเขียนมันเพื่อกันความอายของฉันนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นความแบบแอบชอบก็ได้ครับ ซึ่งผมก็รออยู่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีข่าวมายังไงหรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมก็เอามาประกาศอีกทีครับ สวัสดีครับ